พี่น้อง EP 2ครับ นี่ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องจาน Channel เนี่ยเด้อครับเด้อ EP 2ครับพี่น้อง งานเขาแล้วครับ งานเขาครับพี่น้อง ดินติดกระบะครับพี่น้องครับ <laughs> แช่เดียวแช่โซ่ตายครับ <laughs> พาไปเบิ่งคันนี้ครับนี่ อันนี้เพิ่งมาฮอดครับพี่น้อง จักเพิ่นวิ่งจากจักเที่ยวเนาะ เพิ่นก็เพิ่งผมก็เพิ่งมาจากกินข้าวครับ เฮ้ย
เขาทำอะไรกันนี่แช่ดิน
มันมีแนวเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง
เขาไปเล่นดินแล้วนี่เขาแช่ดิน
คันนี้หลายกว่าหมู่ครับพี่น้องครับนี่ นะครับผู้ใดอยากมีรถดำนี่นะครับชีวิตรถดำยังมีเสียครับนี่ เบิ่งไว้นะครับเด้อ <laughs> มันเป็นดินเหนียวครับบัดนี้ฝนมันเริ่มใสมันก็เลยเปียกเปียกบัดนี้เลยจกจกมามันก็เลยติดติดมาจากเสาผมกับดิน แค่4รอบเนี่ยครับ4เที่ยวนี่แหละ <laughs> พ่อใหญ่แขกจมแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฝนทั้งตกครับตกแล้วดินก็เปียกครับวันนี้ ขนาดรองเท้ายังติดเต็มว่ะดิน มันเป็นดินเหนียวชีหมอนไหม
มันเป็นนิดเนื้อไม่อยู่
ดินเหนียวชีหมอนไหม ดินเหนียวแบบล้วนๆนี่ ถ้าว่าแห้งๆนี่ไหลออกอย่างนี้เด้พี่ ฝุ่นกุ้มเลยอ่ะ
เนี่ยประมาณที่สอบ
นี่เดี๋ยวกันหมดแล้วครับนี่เดี๋ยว
ที่สอบ
อันนี้ลายครับ แม่มาบ้านน่ะพอดีเนาะพี่เนาะ มาบ้านนี่ไหลจากเลย ก็ลืมเลื่อยเว้ย <laughs> เหี่ยวก็มาเหี่ยวจังงี้เว้ยเจ้าอิน <laughs> พออินมาเหี่ยวจังงี้วะ <laughs> อ่ะ เบิ่งครับ ประมาณบุ้งกีนึงครับนี่ ผมมาหลายกว่าอยู่นี่ อันนี้ยิงก็หลายครับนี่ บ่แม่นพอครึ่งเลย แสะไปเรื่อยนี่ครับฝนก็ตกครับ
มันผิดแล้ววันนี้ตาล
ฮะ มึงเป็นเวียนมึงนี่แหละวะนี่ ไอ้เวียนละสบายวะนี่
ทีเดียวไปสามเที่ยวอ่ะ ทีเดียวสามเที่ยว
เสียเดียวมาได้3เที่ยวครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวฝากนี่ครับเด้อเดี๋ยวมาไล่เบิ่งใหม่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องจาน Channel ด้วยครับเด้อ ขอสวัสดีครับ